สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมจีจีนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยครับผม หวยฮานอยวันที่ 6 เดือน 11 ปี 67 นะครับผม ผมอัดก่อนหวยจะออกนะครับงวดที่แล้วนี่ผมให้0นะครับ ถ้าหากว่า0มา ก็ยินดีด้วยนะครับผม ถ้าไม่มาก็ขอแก้มือใหม่นะครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม แล้วก็ฝากดูคลิปให้ด้วยนะครับผม อย่ากดเลื่อน อย่ากดข้ามกันเลยครับผมนะ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยครับผม ถ้าพร้อมกันแล้วก็มาดูตัวเลขของวันนี้กันเลยนะครับผม แนวทางหวยฮานอย วันที่ 6 เดือน 11 ปี 67 นะครับผม ก่อนจะไปดูแนวทางมาดูผลกันก่อน เมื่อวานนี้เข้าเป็นหวยฮานอยVIP ครับผม 930 แล้วก็ 26 ก็เข้าเป็น 0330 นะ ให้0ตัวเดียวเนาะจอเข้าอยู่ 0330 สำหรับพิเศษนะครับผม 610 แล้วก็ 68 610 68 โอ้โห เด่นมาอยู่ทุกคนแต่จอไม่มานะ 1001 ไม่มี โอ้ เสียดายจริงๆเนาะถ้าพี่ๆท่านใดเอา0ไปรูดนะครับผมนะ ก็ได้อยู่นะผมให้เด่นตัวเดียวนะ อยากรูดก็รูด อยากวิ่งก็วิ่ง อยากเจาะก็เจาะครับผมนะ เด่นแค่ตัวเดียวเอง ถ้าทุนเยอะก็รูดได้ ถ้าทุนไม่เยอะก็เอาตัวเจาะเดี๋ยวเรามาตามกันต่อครับผม ตามกันต่อวันนี้ขอให้เข้าอีก มาเริ่มจากฮานอยพิเศษ วันที่ 6เด่น 9 นะครับผม พิเศษ 9 นะ 9 นะครับ ก็จะมี 9 4 9 4 9 5 9 6 9 3 9 2 9 1 กัน 98 ตัวเน้นนะครับผม 94 95 93 แล้วก็ 92 เน้นให้ 4 หางนะครับผม 94 95 93 92 ต่อไปนะครับผม ต่อไปเป็นพิเศษ ต่อไปเป็นปกติ ฮานอยปกติครับผม 9นะครับผม 9 เนาะ 95 96 95 96 94 93 92 91 98 กัน 98 ตัวเน้นก็จะมี 95 94 93 92 ก็ จบไปแล้วครับผมสำหรับปกติ ต่อไปนะครับผมสุดท้าย VIP วันนี้เน้นพิเศษกับ VIP นะ พิเศษกับ VIP วันที่ 6 เดือน 11 67 นะครับผมเด่นวันนี้ นี่เลย 9 9 นะครับผม 91 95 94 93 98 90 92 ตัวเนี่ยนะครับผม 91 95 94 93 3ฮานอยวันนี้ครับผมนะก็ขอให้มีขอให้มาขอให้เข้า ต่อเนื่องครับผมนะขอให้ เข้าทุกวันนั่นแหละขอให้ได้ทุกวัน ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับผมสวัสดีครับ